มีป้ายต่อท้ายชื่อได้อิโมจิสุดเจ๋ง แถมยังได้ดูโพสต์หรือว่ารูปภาพสุดพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น รออะไรกันล่ะครับ สมัครเลยที่ปุ่มสีน้ำเงินข้างๆกับปุ่มติดตาม เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ The Sims สี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับบ้านหลังใหญ่ บ้านของครอบครัวครอฟอร์ดซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองพี่น้อง บ้านหลังใหญ่โต interior ภายในนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอนไม่ใช่สิสองห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องครัวแล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประตูแล้วก็หน้าต่างอีกบานเลยนะคะ แต่ที่แน่เลยนะคะ ผมลืมทาสีด้านในชิบหายละ เออ ลืมทาสีในบ้านได้ไงวะ <laughs> ลืมสนิทเลยว่ะ เอ้า ไงเลยทีนี้ สีในบ้านควรจะเป็นสีอะไรดีวะ แหม่ต้องมีอะไรให้คิดอีกแล้ว เออ มันมองเห็นไม่ค่อยชัดอะเพราะว่ามัน มันแสงมัน มันไม่เสถียรน่ะ ติดไฟก่อนไหมคุณผู้ชม การเลือกไฟให้เข้ากับบ้านเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ในการเล่น The Sims สำหรับตัวผมเอง ซึ่งผมก็เอาตัวรอดมาได้โดยการใช้ไฟโง่ๆธรรมดา <laughs> ติดเพดานแบบว่าเป็นไฟกลมๆ แบบนี้แหละครับ เออ แค่นี้แหละ คิดอะไรมากครับ ไฟก็แค่ให้แสงสว่างภายในบ้านแค่นั้นเอง อย่าคิดมาก เออ นี่แค่นี้ก็เพียงพอ <laughs> ดวงเล็กแต่ว่าสว่างจังอ่ะ เออดีว่ะ ในห้องน้ำมีแค่ดวงเดียวก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่าไฟแพง ในห้องนอน ในห้องนอนควรจะสว่างแบบไหนดีวะ อ่ะ ก็สว่างนั่นแหละ จบจบไป สี่มุม โอเค ประมาณเท่านี้ ถือว่าสว่างไสวพอที่จะทาสีได้แล้วนะครับ ผมชอบอะไรที่มัน simple simple เรียบๆง่ายๆ ไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าเนี่ยอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้คือตัดทิ้งเลยไม่เอา เออ อย่างนี้ก็ไม่เอา เนี่ยอย่างนี้ยิ่งใหญ่เลย อืม ไม่เอา ต้องเป็นอะไรที่เรียบง่าย แล้วก็ดูสบายตา อย่างเช่น สีล้วนๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็น pattern อย่างเช่นอันนี้ โอ้ยอันนี้ดู ดูดี ดูดี ถ้าเราสามารถเลือกสีที่มันเข้ากับ เอ่อ สภาพแวดล้อมได้ มันจะโอมาก มันจะโอเคมาก อย่างเช่นสีเข้ม เอ้ย เฮ้ย ทั้งบ้านเลยไหมอะ ถามจริง ไม่ดีทั้งบ้าน โอ้โห อย่าง อย่างกับสตูดิโอ <laughs> เอาไว้อัดเสียงเพลงหรือเปล่าเนี่ย บริเวณห้องนั่งเล่น ก็คิดว่าผสมกับสีโทนอ่อน น่าจะเข้ากันนะ ลองดูก่อน แผ่นหน้าห้องน้ำ คิดว่าน่าจะต้องเป็นสีเข้ม ดีไหม ไม่รู้ดิ <laughs> ผมว่ามันก็สวยดีออก เออ เออ เนี่ยเนี่ยห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นสีเข้ม ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ ผมว่าตรงนี้ตัดสีเข้มไปเลยดีกว่า นี่ เฮ้ย ดูออกมีความหรูหรา สรุปกูเข้มทั้งบ้านแล้วทีนี้ ห้องนอนนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนของมาร์ค มาร์คจะมีลักษณะนิสัยที่แบบว่าอาจจะชอบอยู่บ้านหรูๆนะครับ ก็ต้องเอาสีที่มันออกแนวหรูหรานิดนึง อย่างเช่นสีนี้ อันนี้มันสีเดียวกับข้างนอกนี่หว่า เอ่อ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> จะเป็นอะไรสีเดียวกัน ส่วนคุณซิดนีย์นะครับ น้องซิดนีย์ชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ชอบแนว outdoor คิดว่าสีน่าจะออกแนวธรรมชาติ น่าจะน่าจะ work น่าจะ work เอาเป็นแนวสีเขียวๆ เขียวอะไรก็ไม่รู้อะมันเรียกว่าสี สีอะไรวะ สี teal เหรอหรืออะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะมีความโดดเด่นที่สุดในบ้าน <laughs> บ้านเป็นสีทึบหมด อีนี่สี teal อยู่คนเดียว แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ต้องออกแนวกระเบื้องอีกแล้ว กระเบื้องห้องน้ำเอาเป็นสีเข้มๆนี่แหละ สีดำไหมหรือว่าเทา เทาดีกว่า เออ ดำมันอาจจะมืดไป เฮ้ย เสร็จแล้วว่ะ interior เหลือก็แค่พื้นยังไม่ได้ปูพื้นเลย จริงๆผมว่าพื้นโอเคแล้วนะ <laughs> ยังต้องแก้อะไรอีกวะ ผมว่าพื้นพื้นดีแล้วนะ ปูนเปลือย แล้วตอนนี้เรียกได้ว่าเงินแทบจะไม่เหลือแล้วครับ <laughs> เหลืออยู่แค่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ กับเฟอร์นิเจอร์ที่ยังไม่มีเลย มาสักทีเถอะ กว่าเราจะได้ทำเฟอร์นิเจอร์ แต่ดูทรงแล้วผมไม่แน่ใจว่าเฟอร์นิเจอร์มันจะครบครบถ้วนตามที่เราอยากได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าผมจะเลือกมาแค่ สิ่งที่มันจำเป็นก่อนแล้วกัน อย่างเช่น ที่นอนเตียงนอนนะครับ เตียงนอนเอ่อ ให้ดูแบบว่าออกแนว modern แล้วก็ไม่แพงมาก อันนี้ดีไหม แป๊บหนึ่งนะ เออ เอ้ยทำไมวางไม่ได้ ไม่นะแป๊บหนึ่งเออลืมมันต้องใส่สูตรนี่หว่า อันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้ประจำนะครับในการสร้างบ้าน เอ่ออะไรนะ move เอ่อ object ปะถ้าจำไม่ผิดนะ ทำไมกูจำสูตรแม่นจัง เฮ้ย on ว่ะ ทีนี้ปิดปิดปิด เราน่าจะวางเตียงได้แล้วนะ ถ้า เออ นี่ไง นี่ครับ สูตรนี้จะมีผลทำให้เราวาง สามารถวางทะลุแบบนี้ได้ ตรงนี้เป็นเตียงเดี่ยวๆ ผมจะยัดให้มันแบบว่าชิด ชิดผนังไปเลย อ่ะ แปะเข้าให้ เออ ส่วนเตียงของซิดนีย์นะครับ ก็ต้องมีสีที่แบบว่ามีสีสันนิดนึง ให้เข้ากับ บรรยากาศภายในบ้าน เอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ เฮ้ย อันนี้ก็สวยว่ะ เดี๋ยวนะ ขอเลือกดูก่อน เออ อันนี้ เออ เมื่อกี้สวยกว่าที่มีดอกไม้อ่ะ เพราะว่าน้องชอบธรรมชาติ ถูกไหม นี่ไง เตียงก็ อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ ไม่ ไม่ใกล้อ่ะ แบบว่าอยู่ตำแหน่งเดียวกัน มีเตียงก็น่าจะเพียงพออยู่ <laughs> ขอไปทำห้องน้ำก่อนนะ อันนี้สำคัญ เพราะว่าห้องน้ำเป็นอะไรที่เราต้องใช้งานมันทุกวันนะครับผม อ่ะ เริ่มด้วยที่ เอ่อ ชักโครกนะครับ เอาจริงไหม ผมไม่เคยชอบชักโครกแบบ <laughs> ชักโครกแพงๆในเกม The Sims เลย แม่งทำมาไม่เคยสวย ดูดิ <laughs> ไม่รู้ดิ ในมุมมองผม ผมมองว่ามันสวยยังไงวะ <laughs> โอเคแหละ ค่า status ของมันอาจจะแบบว่าอาจจะดีอ่ะ เนี่ยดูดิ bladder สิบ แล้วก็ water consumption สี่ อะไรเงี้ย ความสะดวกสบาย สี่ อื้อหือ ความเชื่อถือได้ แปด อะไรเงี้ย แต่ความสวยงามมันไม่ได้ว่ะ <laughs> สุดท้ายผมก็ต้องมาลงเอยที่ไอ้ชักโครกอันที่ถูกที่สุด อันนี้ตลอดเลยอะบอกตามตรงชักโครกเอาเป็นตรงนี้แล้วกันแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อาบน้ำ ก็มีแค่ตู้อาบน้ำแล้วก็ bathtub bathtub ไม่หรอก <laughs> ถ้าถ้าผมสร้างบ้านจริงนะผมจะ ไม่ไม่คิดเลยที่จะมี bathtub ในบ้านคืออ่างอาบน้ำอะไม่รู้จะมีทำไมเฮ้ยนี่สวยนี่สวย เอาว่า เอาวางแบบตรงไหนดีวะ ตรงนี้แหละ work มาก เยี่ยมยอด งามทำไมมันดูห่างไกลจังเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวแป๊บอ่ะโอเคเอาใกล้ๆกันหน่อยแล้วก็ เอ่อ อะไรนะอ่างล้างมือนะครับเฮ้ยอ่างนี้คือดีคือดีเดี๋ยวเปลี่ยนสีเลือกสีก่อนเอออันนี้แหละมันก็สีแรกไม่ใช่หรอ ไม่แน่ใจ <laughs> แต่นี่สวยอันนี้สวยจัดไปมันรู้สึกแบบว่าไม่สมส่วนยังไงไม่รู้ <laughs> ขอจัดวางใหม่ดิแป๊บนะ ตรงนี้มันควรจะมีอะไร something ที่ห้องน้ำควรมีอย่างเช่นเป็นกระจกก็น่าจะดีนะผมเห็นห้องน้ำแบบว่า ห้องน้ำหรูๆอ่ะมันชอบมีกระจกกั้นไว้ก็คือกั้นน้ำกระเด็นออกมานั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเรา มีตู้อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรอะเพื่อความสวยงาม <laughs> ก็ติดกระจกเข้าไป เออนี่มันก็จะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ขยับอันนี้มานิดหน่อยเพื่อความสมมาตรสมส่วนโอเคเยี่ยมแล้วก็กระจกสำหรับการส่องใบหน้าแป๊บหนึ่งเอากำแพงขึ้นเอา <laughs> มองไม่เห็นเลยทีเดียว กระจกเป็นอะไรที่เรียบง่าย อย่างเช่นเฮ้ยเฮ้ยเข้ากับซิงค์เลยอะ ดีดีแต่ว่า <laughs> สังเกตไหมครับว่า เอ่อหัวก๊อกจุ่มเข้ากระจกแล้ว ไม่ได้สิมันขยับขึ้นยังไงวะแป๊บ เอ่อ ขยับขึ้นยังไงวะ เออนี่ไงเจอปุ่มละ โอเค ขยับขึ้นมา นี่เท่านี้เราก็จะมีกระจกสองหน้าแล้วก็ไม่ติดหัวก๊อกด้วยส่วนนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะ อาจจะนึกไม่ถึงนะครับนั่นก็คือกระดาษทิชชู่เอาไว้ข้างๆกับข้างกับตรงนี้เลย นี่แปะเอาไว้เฮ้ยมันก็จะดูสมจริงมากขึ้นอีกหนึ่ง detail ก็คือนี่แก้วใส่แปรงสีฟัน <laughs> ซึ่งมีแปรงเยอะมากอยู่กันสองคนแป๊บหนึ่ง ผมจะเอามันไว้วางไว้ข้างๆนี้ได้ป่าวะ น่าจะได้อยู่แหละเออ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ก็ได้อยู่แล้วก็ตรงนี้จะมีราวแขวนเสื้อผ้าไม่ใช่เอ่อแขวนเสื้อผ้าก็ได้แหละ <laughs> เอาสำหรับแขวนอะไรก็ได้อยากแขวนอะไรก็แขวนตรงนี้และในยุคนี้นะครับขาดไม่ได้เลยสำหรับเอ่อขวด แชมพูไม่ใช่สิน้ำยาทำความสะอาด เพราะว่าเราอยู่ในช่วงโควิดกันมานานแล้ว เราขาดไม่ได้เลยครับสำหรับเอ่อเจลล้างมือใช่ใช่ใช่มันเรียกว่าเจลล้างมือครับ เราจะตั้งเอาไว้ตรง ตรงไหนดีวะ ครับหมุนได้ปะวะเออนี่ไงหมุน หมุนเฉียงๆแบบนี้แล้วก็ตั้งเอาไว้ สำหรับการล้างมือได้ทุกเมื่อเมื่อเข้าห้องน้ำเท่านั้น บริเวณตรงนี้ยังโล่งอยู่นะครับ ใส่อะไรเข้าไปดีคุณผู้ชม เอ่อ ใส่กระจกบานใหญ่เข้าไปนะครับ เพื่อตรวจเช็คตัวเองแบบว่าดู เอ่อ ดูรูปร่างตัวเองหรือไม่ก็ดูเช็คความเรียบร้อยของเสื้อผ้าก่อนที่จะออกไปนะครับ โอเค ผมว่าห้องน้ำเท่านี้ก่อนก็น่าจะโอเค ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยว เดี๋ยวเงินจะไม่พอคุณผู้ชม ถัดมานะครับ เป็นห้องแห่งการ entertainment ก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเองนะครับ เราควรจะมี ไม่ ไม่ ไม่เอาทีวี ผมไม่ชอบมีทีวี คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบมีทีวีในบ้านนะ อันนี้ส่วนตัวนะ <laughs> ผมไม่ชอบมีทีวีในบ้านเลย ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างทีวีไว้ทำไม เพราะงั้นเอาเป็นแค่โต๊ะ แล้วก็เก้าอี้โซฟานิด นิดหน่อยก็พอ เพื่อความหรูหราเราจะเอาโต๊ะเป็นโต๊ะกระจกแบบนี้ แล้วก็โซฟา โซฟาอันนี้ใช้ได้อยู่อะ เปลี่ยนสีซะหน่อย แบบ เออ อันนี้ก็ได้วะ โอเค วางไว้ตรงนี้ได้อยู่ แต่เราไม่มีอะไรตรงนี้เลยว่ะ ผมคิดว่าย้ายโซฟามาฝั่งนี้ก็ได้ ก็ได้นะ <laughs> ไหนๆก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่ะ เออ ไว้ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นไร เอาเท่านี้ก่อน ตรงนั้นไม่ต้องอะไรมาก สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าผมขาดไม่ได้เลยก็คือ คอมพิวเตอร์ครับ เล่น The Sims ทุกครั้งมันจะต้องมีคอมพิวเตอร์อย่างน้อยหนึ่งเครื่องเพื่อรองรับ ตัวละครซิมหนึ่งตัว ผมกำลังเลือกสีโต๊ะให้กับคุณมาร์คอยู่นะครับ เฮ้ย โต๊ะสีดำ เฮ้ย เท่เลย จัดไป ก็คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง เฮ้ย ตังค์จะไม่พอแล้ว อุ้ย ตายละ เอาเป็นคอมแบบว่าคอมถูกๆก่อนแล้วกัน ราคา แปดร้อย เหรียญ อ่ะ ส่วนห้องของซิดนีย์เป็นโต๊ะสีขาวนะครับ แล้วก็คอม มา ก๊อปมา <laughs> เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ คอมเปลี่ยนสีได้ปะวะ เออ ได้วะ คอม คอม <laughs> สีขาวว่าดูเก่าจัง สี สีฟ้าก็ได้อะ น่ารัก น่ารัก ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เหลือเงินอยู่แค่พันสอง เอ่อ เก้าอี้ สีนี้ก็ได้วะ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค <laughs> อุ้ย เหลือเงินอยู่พันหนึ่ง ในห้องนอนก็ควรจะมีตู้เสื้อผ้าคนละหนึ่งตู้ ตู้ โอ้ ตู้นี้แพงมาก แต่อยากได้ตู้เนี้ย เอาเป็นว่าแชร์ แชร์ได้ปะ แชร์ แชร์ แชร์ตู้เสื้อผ้ากันก่อนได้ปะ สองคน กูถามใครวะเนี่ย อย่างกับมันจะตอบได้ เอ่อ อ่ะ แชร์ แชร์ แชร์ไปก่อน เอาเป็นว่าตู้เสื้อผ้าไว้ในห้องน้ำได้ไหม ใหญ่ไปหรือเปล่าวะ ใหญ่เกินไป <laughs> ยังไงวะเนี่ย อ่ะ เอาเถอะ แชร์ตู้เสื้อผ้ากันไปก่อน นะ สองพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะซื้อตู้ให้คนละตู้ เปลี่ยนสีแป๊บ เอ่อ เออ สีนี้เข้าอยู่ โอ้โห ตังค์เลยหกร้อย โอ้ my god ห้องครัวกูยังไม่ได้เลย ห้องครัวขอ เอ่อ ตู้เย็นก่อนเลย เฮ้ย ตู้เย็นอย่างแพง สามร้อยเลยเหรอ โอ้ my god โอเค ไม่มีทางเลือกนะครับคุณผู้ชม ตู้เย็นเป็น เอ่อ อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ใน The Sims ตู้เย็นเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า เผื่อแบบว่าอยากจะมาหยิบน้ำแล้วก็ไปนั่งดื่มได้อะไรอย่างนี้ ตั้งเหลือสองร้อย โอ้ my god ซื้อเตาแก๊สไม่ได้แล้วจ้า <laughs> โคตรเกลือ เอาว่ะ มีอะไรที่เราตัดได้วะ ห้องน้ำนี่รู้สึกจะเยอะไปหรือเปล่า แต่งห้องน้ำซะเพลินเลย แต่ว่ามันก็สวยดีอ่ะ เออ ไม่อยากเอาออกเลย เอาแป๊บหนึ่ง ถ้าเราขายไปขายกระจกอะ โอ้โห กระจกราคาสี่ร้อยกูซื้อไปได้ยังไงวะ <laughs> ตอนซื้อก็ไม่ได้ดูราคา โอ้โห อ่ะ กระจกเราจำไว้ว่าเคยมีกระจกตรงนี้ ถ้ามีตังค์แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาติด ไอ้ผ้าตรงนี้ก็ขายไปก่อน อ่ะ ที่เหลือผมว่า อ่ะ โอเค พอละ น่าจะพอเยียวยาได้ อื้อหือ ความโมเดิร์นของเตาแก๊สนี้ อันนี้น่าจะโอเคสุด <laughs> ไว้ตรงไหนดีวะ เตาแก๊สตรงนี้แล้วกัน เคาน์เตอร์นะครับสำหรับการปรุงอาหาร ก็สีไหนที่จะเข้ากับบ้านเราบ้าง อันนี้แหละผมว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ บอกเลยว่าทำไมวางไม่ได้แล้ว ตังค์กูไม่พอใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god ตังค์ไม่พอได้ <laughs> ได้เคาน์เตอร์เดียวคุณผู้ชม ตายแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังซื้อ <laughs> ซื้อเครื่องตรวจจับควันได้นะครับผม เผื่อไฟไหม้ขึ้นมา เราจะได้เรียกรถดับเพลิงมาได้ทันเวลานะครับ อ่ะ ติดเอาไว้ โอ้โห เหลืออยู่หกสิบสอง พื้นหน้าบ้านก็ยังไม่ได้ทำว่ะคุณผู้ชม สักหน่อยสักหน่อย <laughs> นี่กูเสียตังค์ไปกับอะไรวะเนี่ย เอาเป็นพื้นแบบว่าพื้นหินไหมเนาะ พื้นหิน เอ้ย ไม่ ไม่เสียตังค์ด้วยอันนี้ เอ้ย ดีว่ะ เอาสีไหนดี สีนี้ไหม ลองดู เออ พอละ <laughs> แค่นี้เหรอวะ ไม่เสียตังค์ว่ะ ดีจัด เฮ้ย แต่ว่าเรายังไม่มีตู้ไปรษณีย์นี่ เอ้ย เอ้า มีแล้วนี่ <laughs> จำได้ว่า part ที่แล้ว ตู้ไปรษณีย์ผมลบทิ้งไป แล้วมันไปบุรุษไปรษณีย์มันเอามาตั้งใหม่เหรอ <laughs> เปลี่ยนดีไซน์ให้พร้อมเลย ก็ยังไม่สวยอยู่ดีอ่ะคุณผู้ชม มัน มันยังไม่พอใจครับ แป๊บนึงนะ ตู้ไปรษณีย์มันต้องอยู่แบบว่า outdoor เออ นี่ไงตู้ไปรษณีย์ เออ อันนี้แหละ ออกแนวโมเดิร์นสุดแล้ว อันนี้ออกจะธรรมดาไป อ่ะ อันนี้ละกันคุณผู้ชม อย่างกับกล้องวงจรปิดขนาดใหญ่ เอาไว้หน้าบ้านอย่างนี้แหละ โอเค แล้วก็ เออ อยากได้ถังขยะเหมือนกันว่ะ เรายังไม่มีถังขยะเลยในบ้านน่ะ นี่คือถังขยะที่เราสามารถ afford ได้ <laughs> ราคา ห้าสิบ เหรียญ ถังขยะที่เดียวที่เราสามารถมีได้ ก็คือตรงนี้ <laughs> ตังค์เหลือสิบสอง <laughs> ตอนนี้นะครับคุณสองพี่น้องครอฟอร์ดนั้นตื่นเต้นแทบจะอดใจรอไม่ไหวนะครับในการเข้าไปในบ้านของเขา เป็นครั้งแรกนะครับเราจะกด play ในสาม สอง หนึ่ง อ้าวปุ่มไหนวะ เออ <laughs> กดผิดปุ่ม กด play ไปคุณผู้ชมเอาแล้วว่ะ ตอนนี้ยังกี่โมงวะเนี่ย ตอนนี้ แปดโมงเช้า เอาวะ
Huh?
<laughs> ไม่มีใครสนใจบ้านเลย เดี๋ยวมึง <laughs> กูสร้างบ้านให้มึงเนี่ย มึงเล่นโทรศัพท์เฉยเลย ดูหน้าดูหน้า
Hmm.
นี่คือเอาเดี๋ยวก่อนดิ
Ah.
อ่าแล้วคุณอ่ากอดกัน
Luna.
ฉันพี่น้องนะครับ
Kennethoy Narble.
เฮ้ยเสียงโคตรใหญ่
Nilshaba.
<laughs>
Bifala Narble.
เสียงอย่างใหญ่
Vinda. Yeah.
ดูหน้าดูหน้ามาร์คอื
Sensivi Kiniku.
ม
Swarspa.
เมื่อไหร่จะเข้าบ้านเนี่ยกูสร้างบ้านนานมากเพื่อให้พวกพวกนายได้อยู่นะรู้ไหมเอ้ยไปแล้ว ว้าวตื่นเต้นเปล่า เดินไปไหนของเขาวะ อ้าวเดินทะลุประตูอะไรของมึงเนี่ย <laughs> เอาเขาไปเล่นคอมเฉย เดี๋ยวมึงมานั่งผิดเตียงแล้วห้องนอนมึงคือห้องนู้นรู้ไหมเนี่
Chinosa. Lance of Zarde.
ยเดี๋ยวก่อน
Spagam Lobalo?
มันต้องมีวิธีตั้งค่า
Flushi Fwasa. Dawi Prubara.
นี่ไง assign bed ให้ให้มาร์กนะครับแล้วก็อันนี้ให้
Senecu. Valindi.
เอ่อซิดนีย์นะครับ yeah ถัดไปสิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือหางานให้ทั้งคู่ <laughs> ได้มีงานมีการทำนะครับจะได้มีตังค์เอออ่ะทั้งคู่ join a career นะครับ หางานทำแป๊บเลือกอาชีพให้มาร์กนะครับก็มีตั้งแต่นักบินอวกาศนะครับอันนี้เป็นนักกีฬาอันนี้เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นโจร <laughs> อันนี้เป็นสายอาหารนะครับเป็นอารมณ์เป็นเชฟ culinary สาย entertainer นะครับแสดงละครเวทีอะไรอย่างนี้ฟรีแลนซ์นะครับ gardener เฮ้ย gardener นี่ต้องเป็นอาชีพของอีซิดนีย์แน่เลย แล้วก็มี จิตรกรนะครับ ก็อันนี้เป็น Secret Agent เป็นสายลับ อันนี้เป็นสไตล์อินฟลูเอนเซอร์ผู้มีอิทธิพลด้าน ด้านแฟชั่น แล้วก็ tech guru นะครับอันนี้ข้ามไปเลย นักเขียน พี่เลี้ยงเด็ก เป็นบาริสต้า อันนี้เป็นพนักงานฟาสต์ฟู้ด เป็นช่างซ่อมนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น Retail Employee ก็คือพนักงานขายนั่นเองสิ่งที่น่าจะเหมาะกับ มาร์คน่าจะเป็นอะไรวะ <laughs> เพราะจำได้ว่าเอ่อเมื่อ part ก่อนเนี่ย ความปรารถนาของมาร์คเนี่ยก็คือ รู้สึกจะไม่ไม่มีอาชีพไหมก็คืออยากแค่อยากแค่มีบ้านหลังใหญ่หรูหราเป็นคนรวยอะไรอย่างงี้ไม่อยากมีงานทำอะไรเงี้ยไม่ได้นี่ไม่มีงานทำมันก็จะ มันจะชีวิตเราจะไม่มีคุณค่านะ มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่เรา ถนัดเราทำเป็น เป็นสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย เอออามาร์คไปเป็นแบบว่าสไตล์อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ ได้ชั่วโมงละสิบเก้านะครับได้ชั่วโมงละสิบเก้าเหรียญ โอเคทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวรอของซิดนีย์ก่อนนะครับซิดนีย์จะต้องเป็นเอ่อเดี๋ยวนะ ทำงาน แป๊บหนึ่งมี interview ด้วยเหรอ ถามจริง โอเคได้มีสัมภาษณ์ด้วยว่ะ โอเคสัมภาษณ์ แต่ไม่รู้จะให้เราตอบหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นอาชีพของซิดนีย์ ซิดนีย์เป็น gardener ก็ได้ครับเพราะว่านางชอบนางชอบออกไปข้างนอกอยู่แล้ว ได้โอ้โหได้ <laughs> ได้เงินเยอะกว่าพี่ชายอีก ได้เงินยี่สิบเหรียญต่อชั่วโมงนะครับทำงานแปดโมงถึงบ่ายสาม เอาวะหยุดวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ ได้จัดไป โอเคแล้วก็มี work assignment เหมือนเมื่อกี้ก็คือ ซื้อ ฮะซื้อ garden seed ก็คือซื้อเมล็ดพันธุ์พืช อ๋อก็คือเป็นเป็น quest ให้เราทำนี่เองอ๋อเข้าใจละของมาร์กก็คือ interview sims ก็คือมันไม่ใช่สัมภาษณ์ไม่ใช่สัมภาษณ์มาร์คครับผมเข้าใจผิด <laughs> ก็คือให้ไปสัมภาษณ์คนอื่นนะครับให้ครบสามคนอ่ะโอเค สัมภาษณ์น้องน้องสาวก่อนเลยนะครับ มีแป๊บหนึ่งนะ นี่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 พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง
Drobus Vera?
ออฟฟิศเฮ้ยมีคนมาหาหน้าบ้านโอ้โหเพียบเลยแป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งนะ เอ่อ แป๊บขอต้อนรับทุกคนเลยดีกว่า มี invite neighbor in โอเค ต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาที่บ้านผมได้แต่แป๊บนะตอนนี้กำลังสัมภาษณ์เรื่องแฟชั่นอยู่มันเร่งเวลา
Ondaba Shunka Blobs Or Mesh.
เออเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุด คืออะไร <laughs> แต่งตัวอะไรของนายเพื่อไปรับแขก What อ่ามาแล้วขอต้อนรับทุกคนนะครับอามาดิม
Philibot? Ah, Conqueroo.
น้ำอะไรเด้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอ้ยเรามีคนท้องมาที่บ้านด้วยนะครับเนี่ยอือทำอะไรวะเนี่ยเล่นเล่นเกม <laughs> เล่นเกมหน้าบ้าน ปวดหัวเลยเอาว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมีคนมาหาที่บ้านสัมภาษณ์ทุกคนเลย <laughs> สัมภาษณ์ทุกคนที่มาที่นี่เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับสไตล์เราจะเป็น stylish นะครับ
Ah, Sul Sul.
อ่าสวัสดีครับสู้สู้สู้ๆอ่า
Frankie Hisma. Ranj Banfa.
คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องการแต่งตัวนะครับ
Trisha.
ไหนลองพูดคุยซิ
And Fabi Frenoy. Fenoza. Huh.
อ่าฟนโนเซอร์เย่
Shupaza.
เดี๋ยว
Gorbanehi.
ฮะ
Glenk.
<laughs> มึง
Hoivoy. You beat.
มึงโกรธอะไรกูเนี่ยแป๊บหนึ่งอีซิดนีย์นะครับต้องซื้อ garden seed หนึ่งอัน
Renzi.
หนึ่งเมล็ดงั้นเหรอ
Ma.
มันซื้อจากไหนวะ
Yamba.
ไม่เคยซื้อมาก่อนเลยอะหรือว่าเราต้องซื้อในคอมพิวเตอร์วะไม่แน่ใจออเดอร์สั่งซื้อเออใช่ปะวะ เออนี่ไง purchase seed เอาวะ starter flower เดี๋ยวอย่างแพงสามสิบห้าเหรียญกูมีอยู่สิบสองไม่ใช่เหรอ <laughs> ซื้อไม่ได้ครับเพราะงั้นเดี๋ยวรอรอเงินเพิ่มก่อนค่อยซื้อสวัสดีครับคิดเห็นยังไง
Caligo Bajinka.
อ้าวไม่สนใจกูเลย <laughs> อะไรวะ เอ้าทำไมตัวเลือกสัมภาษณ์ไม่ขึ้นมาวะแป๊บหนึ่ง
Miss Bantrip, Shufflet, Palafoy, yeah.
อืม
Babane,
สงสัยอารมณ์ไม่ดี
Bobi,
อ๋อ คนมันเยอะไปครับ ลืมว่าไอ้ไอ้มาร์กนี่เป็น loner ดีกว่า ชอบแบบว่าอยู่โดดเดี่ยวครับคุณผู้ชม คนมันเยอะเกินไป เอาไงดีอะไล่ไล่ไอ้นี่กลับบ้านก่อน <laughs> อ่ะ กลับบ้านกลับบ้าน ตอนนี้ทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้วนะครับ เหลือกันแค่สองพี่น้อง <laughs> แล้วก็ โอ้โห อันนี้ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ interview sim อ่ะ อ่ะ กินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวหิวตายนะครับ อะไรวะเนี่ย คือ เอ่อ กินอะไรก็ไม่รู้เข้าไป รู้สึกไม่ชอบ เอ้า <laughs> ทำ มึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องกิน ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ แล้วจานก็ไม่ล้าง เวรจริงๆ อีซิดนี่มึงปวดฉี่มึงก็ไปฉี่สิวะ รอให้กูสั่งทำไมเนี่ย เดี๋ยวเก็บอาหารไว้ในตู้เย็นก่อน เดี๋ยวเสีย ช่วงนี้จนนะครับ เก็บอะไรกินได้แล้วก็เก็บกินไปก่อน อย่าลืมล้างมือนะซิดนี่ เฮ้ย นี่คือความใฝ่ฝันนะครับ อยากได้บ้านที่มีมูลค่า ห้าหมื่น ดอลลาร์ โอ้โห เฮ้ย แต่ตอนนี้ก็ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง แล้วอะตอนนี้ใกล้ครึ่งทาง เออ บ้านเราแพงนะเนี่ย แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานศิลปะ สิบห้า ชิ้นงั้นเหรอ เฮ้ย เป็นเจ้าของผลงานศิลปะ งั้นต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วมั้ง ไปทำงานสายสายอาร์ตดีกว่า เชื่อผม นายต้องแบบว่าเป็นศิลปิน นี่ painter นะครับ ทำงานพรุ่งนี้อยู่ดี อุ้ยแต่ค่าแรงใช้ได้อยู่นะ ยี่สิบสาม เหรียญต่อชั่วโมง เอาว่ะ ในคอมพิวเตอร์นะครับ จะมีอะไรที่ให้เราเล่นได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเขียนนิยาย เอ่อ ฝึกการเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ หรือว่าเล่นเกมอะไร มันเยอะจริงๆในคอมพิวเตอร์ เราจะมาเล่นเว็บเกี่ยวกับ เอ่อ เออ art เกี่ยวกับ art นี่แหละครับ วิธีนี้จะทำให้ มาร์คของเรามีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับงานศิลปะ แล้วก็ซิดนีย์ ผมไม่แน่ใจว่าในนี้มีความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำสวนหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะมีปะเฮ้ย inspire ว่ะ เฮ้ย inspiring art เอาว่ะ ศึกษาต่อครับ อย่า อย่า อย่ารีรอ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำงาน จัดไป งานศิลปะมีให้เห็นทั่วไปในอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างคือศิลปะ มันจะไปนอนเองแล้ว <laughs> ง่วงจัดเลย โอเค ง่วงก็ไปนอน เอาซิดนีย์หลับไปแล้ว <laughs> หลับไปตอนไหนวะ โอเคคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมต้องขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนสำหรับ The Sims สี่ ในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้อย่าลืมตรวจสอบสิ่งของให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน The Sims สี่ part หน้า บ๊ายบายครับ